พึ่ง
ใช้คำว่าซื้ออะไรครับ
มีใครให้อะ บอกเลขแน่ลิน
แม่คะ เมื่อวานออกหาหาหนึ่งเนี่ย
อืม
พี่เบ๊บพี่ปอม
อืมอืม
ปักเลยก็ได้แล้วหนูก็ปักเอง
เดี๋ยว ปักให้
ปักเลยตัวนี้ เราก็จะมีบัญชีจะโอนได้ ขอนแก่นใช่ไหม
กรุงเทพเด้อ
แม่
กรุงเทพ
คุณแม่คะ
เชื่อ ว้ายได้อะไรไม่รู้โอ้
ว้าวลำโพง
ลำโพงกุ้งกัง
แม่ครับ
อืม กรุงเทพนะคะ
แล้วรุ่นแล้วรุ่นแล้วรุ่น
รอรุ่นเออรอรุ่นรอรุ่นรอรุ่น รอรุ่นอะไรอย่างเงี้ย ประมาณบอก
ผมก็ไปไหนซ้ำ
โอ้ยเสียใจว่ะ
แม่ครับถ้าเขียนหลักซื้อเราจะแม่ถ้าเราโอนไปตรงนี้เลยก็ได้ครับ
อัครชานะคะ
เอาละซานะคะแม่
กรุงเทพ
อ๋อ
กรุงเทพ
กรุงเทพนะครับ
อืม
แล้วก็พิมพ์เลยก็ได้นะคะค่าจัดค่าค่าจัดขนมน้อยๆครับ
เออเลย <laughs> ไม่รู้ดิเทสู นี่ห่ามึง
ใครอ่ะ
ไก่
โอ้ย คือว่าหลายจากทีเลย มาวานหลังก็คือบ่ได้ โอนมาก่อนนะคะแม่ โอนหรือยังครับ อืม แม่โอนมาให้ก่อนนะ โอนมาก็คือพิมพ์มาเลยจ้า
ไม่โอนเลยจ้า โอ้ยขอบคุณค่ะพี่เหมียว
ไหน
ดูกันนะว่ามีคนโอนให้พี่ปอมไหม ว้าวมาก
ได้แล้วใช่ไหม
เออ
แม่คะโอนมาอีกนะมันไม่พอ
<laughs>
โอนมาก่อน
อืม
จ่ายค่าขนมค่ะแม่ บัญชีเหมือนเดิมครับ
เดี๋ยวพาไปซื้อขนมเลิศๆที่สุดในโลก
อยู่อยู่บัญอ่าบัญชีตรงนี้เลย
อืม เดี๋ยวพาไปซื้อขนมที่เลิศที่สุดในโลก
หุ้ยตุ๊กตา
อืม
ขอบคุณนะคะขอปลาบ้าสามตัวแน่
เออ เจอเลย มิด มิด มิดแบบใหม่ มิดฉาแบบใหม่
ขอปลาวาสองตัว
เสียงสาวบ้านนาแฟนแฟนจ๋ามาแล้วเด้อพี่
โอ้ย
เอาสอบร้องเพลงสอบร้องเพลงแหม่
ไม่จะทำไม่เป็น
เอาเธอสอบร้องเพลงมาเราจะได้ไปโฟกันวันพรุ่งนี้
วันไหน
พรุ่งนี้ เอียง
สาวบ้านนา แฟนตาจ๋าเด้อ อย่าง
พี่
พี่
สาวอุบล
อ่าเมืองดี
ถิ่นดอกบัวงาม ชวนลูกชวนหลาน
วีวี
พระวอพระตา เอียงอีก
ลำปุรีวีวี บุร รวยสาวเมืองใหม่ จะสาวกิน อุ้ยลองแล้ว โฟกสคอน เจอกันค่ะแม่
เออ
เจอกันนะคะ โฟกสคอนค่ะเต็มเต็มโซค่ะ
เอ อพรุ่งนี้ เออเต็มวง
เต็มโบกเต็มโซนะคะ
เอ อ
ไปดูเองนะคะ
<laughs> มีคนโอนมาหอดบาทหนึ่ง
หือโอนได้ข่อยก้อนสองร้อยนะ
อยู่สารคามค่ะพี่พิมพ์พิมพ์ เมียเศร้าหน่อยค่ะเร็วๆเมียเศร้าหน่อย
คนลือก็แรงเศร้า เมียเจ้าหานฝรั่งแล้วนี่สตั้งพากันเบ้าไป
เออ
นี่ยังเป็นยังวะ
ไม่รู้
มาฟัง
หัน ตัวฉันสิมา
มา เรา
เล่า
จะม
ที่ฉันเป็นเมียเช่า
ีเจ้าหา
มาด้วยความจำใจ
มใจ
ย้อนความลำบาก
ตัว ใจ
ข้าวปลามันแพงหลาย จักสิเฮ็ดจั่งใด
จัง แม่เพิ่นทาอยู
เออ่
เสียงคนลือก็ยิน
เลิศ เออเลิศเลิศ
ยินเศร้าเมียเจ้าหาฝรั่ง แล้วนี่สตั้งพากันเบาไป แค่นี้
เลิศไหม
เอาเพลงใหม่ได้ไหม
ขอบคุณค่ะพี่ไอม
เพลงใหม่ได้ไหม
เพลงอะไร
เพลง
โอ้โอ้โอ้ มันมันพิมพ์ได้แค่นี้ค่ะทุกคน กรุงเทพ มันพิมพ์ได้แค่นี้อ่ะ มันพิมพ์ได้แค่นี้อะไม่มันเต็มแล้วอ่ะ
ยาวๆเลย
อีก้อยมาอีกแล้วอีนรกนี่ อีห่านี่ ดินด่ามันเลย
บกล้าด่า
ด่ามันเลยอีก้อย
อีหอยก่อยเจอกู
เอออีสัตว์ ก็รายงานมันเลย
ใส่ไว้เป็นคน
นี่ เจอเลยค่ะ รายงานเลยค่ะมาอีกแล้ว สารแหน่บอกมันไป
ใส่ไว้เห็น
นี่ดี ใส่แล้ว นี่
อีก้อยมึงเจอ
เออ เจอค่ะ
เจอยังทุเรียน
เออ
ฮะ
เฟียงใสๆอืม
ใส่ปาก
เตรียมเจอค่ะ อีบ้า อีจริต โอ้ ล็อกประตู อีจริต
ใครมา
อีโจ
กูบัวอีโจเฮียง ทุกคน
ใช่ไหม
ทุกคนคะ
ด่ามันเลยอีโจ
อืม
ขอหวยหนึ่งขอเล็กหนึ่งเอาเล็กหยัง เอาเล็กหยัง
บ่รู้ ไปโหลด
ไม่เปลี่ยนกางเกงได้ไป
ฮะ
เปลี่ยนกางเกงก่อนไป
สมรสมรไปด้วย
ไป
สมรไปแล้วด้วย
ไป ไปกับพี่ป๊อบเนี่ย ไปกับฉันเนี่ย
ไปไหน
ไปตีบอลออกกำลังกาย
หนูไม่ไป
ไป
ไม่
ไป
ไม่
ไป
อีโจอะนะไม่นั่งดังหน้านะ
ไป ไม่ใช่ไม่มีใครนั่ง มีเธอคนเดียวในหัวใจ
มาอย่าง ก็ไปเมีย
อย่างคะ
ไม่
หนาว
วันนี้ขอประวานตัวหน่อยจ้า คุณแม่
อ่ะลบลบลบดีกว่า
นี่ จบ ง่าย ไม่มีคนเล่นใช่ไหม ไม่มีคนเล่นหรอก
อืม
สมาไปด้วย เออ
ต้อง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 
สมัยไปขนามนะ เดินขนามอย่างคนคนคนหน่อยหน่อย
ลองยืนยืนขึ้นดู ยืนขึ้น ยืนขึ้น ตึงนักวอลเลย์สาววันนี้ ดอกวอลเลย์เฮ็ดจังไหน ดอกวอลเลย์เฮ็ดจังไหนฮึบเลิศเซตบอลดี เซตบอลเอาสองข้างตัวเอามานี่เอามานี่ ดอกวอลเลย์เฮ็ดจังไหนเฮ็ดมือจังไหนดอกวอลเลย์บอกสอนแม่แม่ FC นี่ เซตบอลเซตบอลเซตบอลเซตจังไหน ฮึบ ได้ได้ได้ ได้เซตบอลเฮ็ดจังไหนก่อน
เรียบร้อย
เซตบอลเซตบอลเซต
กลับมาเส้นไหน
เซตลองเซตบอลดู
ลุกขึ้น
เออมา
เอาบอลเลยมาให้สัน
เซตบอลเซตบอลเฮ็ดจังไหน
เอาเอาบอลมา
โอ้ย มันเล่นในห้องบ่ได้หญิง
นี่บอลคนนี้
เออเออบอลอยู่ในท้องตี นี่เซตบอลเซตบอลเซตบอลแล้วจะได
สิบกระตี
ตียังไง ปื้ม
เฮ้ย
เลิศที่สุด
โอ้ย ยายเจอนอนไม่หลับ
ไม่ใช่เกงตัวใหญ่แต่มันนะ
มีเก่งใส่เก่งเสีย
อีน่าจะไป ว่าขาคอย
ไปแต่งหน้าเล็กๆไปเร็วๆลุกไปแต่งหน้าเล็กๆไป
ยังยังยัง ยังไม่แต่ง
ไม่ผม
เป็นยัง อ้าวอ้าว
ไปเปลี่ยนกางเกงไปลิง
อ้าวออกมา
ออกมาได้
ออกไปสิไปแจ้งมา
ไม่เสร็จแต่งให้
บอ
หนาคือส้มแต่
ออกไง
ไป ยืดผมหวานๆหีโอ้โทษ แม่หยิบหวีให้ก่อน มีหวีก็บ่ไปสู่
พอพอ
อืม กินกู เนี่ย แป้งดิน่ะ
โอ้ย
เอาอย่างโพสั้นดิ
แม่
เนี่ยนะจุบของกูไปดิเนี่ย
นั่นเราไปพร้อม
อืม ก็ที่ไปกันเบิร์ดซัว
ไม่
พระราชภัฏกูไม่เคยไปเรียนจากแค่นี้
พระราชพัฒ
มีคนเรียกดิ
ก็คนแต่งหนาอยู่
นี่เปลี่ยนมาอย่างยังใหญ่
ใช่สู
อ่ะรีวิวเร็วๆอันนี้คืออะไร
กินน้ำเลือดพี่อยากกิน
กินอย่าง
มึงยังกิน
ไม่รู้ขนมเส้นแค่นี้ ซื้อกินกันเลยดิ
กินเดียว
กินกันยัง
กูกินก๋วยเตี๋ยวได้ปะ
ไม่ไล่กูเลย
ทุกคนตาม ต่อไปแล้วเขาจะไปลงอันนี้จ้า โรลีวิง ตัว ตัวแห้ง
ปิดก่อน